เค้กกล้วยหอมน้ำตาลแดงมินิเนยสดค่ะ สูตรนี้แป้งนุ่มมาก แป้งนุ่มข้ามวันเลย ยิ่งแช่เย็นๆยิ่งอร่อยค่ะ ทำง่ายไปทำกัน วันนี้ใช้เป็นเครื่องบดสับของอีโควินตัวเก่าเจ้าเดิมตัวนี้ปั่นเร็วปั่นแรงมากๆค่ะ กล้วยหอมสุกงอมๆสามร้อยสามสิบกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งร้อยหกสิบกรัม น้ำตาลแดงแปดสิบกรัม ไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้หนึ่งฟอง ตามด้วยผงฟูสิบกรัม เบกกิ้งโซดาหกกรัม แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาหนึ่งฝา เนยเค็มละลายแปดสิบกรัม ปิดฝาเครื่องบดสับแล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ ปั่นเบอร์เบาๆก่อนนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อน ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วให้ปั่นเบอร์แรงได้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่นาน ถ้าในกรณีที่เราปั่นเยอะๆให้เปิดฝาปาดขอบโถสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ปั่นใหม่อีกหนึ่งรอบสักสามวินาทีทุกอย่างก็ละเอียดยิบแล้วค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ คนเข้ากันดีแล้วก็ไปเตรียมใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ถ้าใช้พิมพ์อบขนมเหมือนของเบลต้องมีถ้วยรองพิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็เทขนมลงไปให้ได้เต็มพิมพ์เลยค่ะ พอน้ำของเราเริ่มเดือดจัดๆแล้วก็นำขนมขึ้นนึ่งได้เลยนะคะ น้ำต้องเดือดจัดแบบนี้นะ นึ่งไฟแรงค่ะ ทั้งหมด สิบ นาที เวลาการนึ่งขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่กว่าของเบลก็อาจจะนึ่งนานกว่าของเบลนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าดูสูตรได้ในคอมเมนต์ มีคำถามคอมเมนต์ไว้ ถ้าใครสนใจเครื่องบดสับของ อีโควิน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ